ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Guru Ji ช่องของเรานำเสนอการรีวิวเจาะลึกรถยนต์ เครื่องบินและยานพาหนะไฮเทคจากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Chengdu J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของจีน ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากเวอร์ชั่นก่อนหน้า J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านการออกแบบ เทคโนโลยีและขีดความสามารถในการรบในระดับที่สามารถท้าทายเครื่องบินขับไล่ชั้นนำของโลกได้ การออกแบบภายนอกของ J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่เน้นหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูง ปีกแบบเดลต้าและขนาดที่มีความคมชัดช่วยให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูงในการทำภารกิจทั้งระยะใกล้และระยะไกล ตัวลำเป็นโลหะผสมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมเคลือบวัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการล่องหน ความสามารถในการบินขึ้นและลงในพื้นที่จำกัดได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในด้านเครื่องยนต์ J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่ให้แรงขับเคลื่อนมากขึ้น พร้อมระบบควบคุมทิศทางไอพ่นหรือ Thrust Vectoring ทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อิสระในอากาศแม้ในมุมที่ยากต่อการควบคุม ฟีเจอร์นี้ช่วยให้ J-10 มีความได้เปรียบอย่างมากในการรบทางอากาศแบบ dogfight และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหลบหลีกขีปนาวุธจากศัตรูอีกด้วย สำหรับระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ AESA Radar ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน รวมถึงการติดตามเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง ระบบเอวิโอนิกในห้องนักบินถูกออกแบบให้เป็น glass cockpit เต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสแบบมัลติฟังก์ชันให้ข้อมูลเรียลไทม์แบบครบถ้วน มีระบบช่วยเหลือการบินอัตโนมัติ รวมถึงระบบแจ้งเตือนภัยที่สามารถแนะนำแนวทางการหลบหลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธที่ติดตั้งบน J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า มีความหลากหลายและปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะไกลไปจนถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ การติดตั้งท่ออดตรวจจับเป้าหมาย และระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถทำหน้าที่ทั้งในภารกิจโจมตีและสนับสนุนการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ J-10 ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นในฝูงบิน และศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินผ่านระบบลิงก์ที่ล้ำสมัยทำให้สามารถทำงานร่วมกับยูนิตอื่นได้อย่างไร้รอยต่อ ข้อมูลถูกแลกเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ช่วยให้การตัดสินใจในการปฏิบัติภารกิจมีประสิทธิภาพสูงสุด จุดเด่นอีกอย่างของ J สิบ คือความสามารถในการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น ระบบภายในสามารถวิเคราะห์และตรวจสอบปัญหาอัตโนมัติ ทำให้ช่างเทคนิคสามารถดำเนินการแก้ไขได้รวดเร็ว ลดเวลาการจอดซ่อมบำรุงและเพิ่มเวลาในการปฏิบัติการจริง ในแง่ของราคาต่อหน่วย J สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณสมบัติและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับประเทศพันธมิตรที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะระดับสูงในงบประมาณที่ควบคุมได้ ด้วยการสนับสนุนด้านเทคนิคและการฝึกจากผู้ผลิต การนำ J สิบ เข้าประจำการจึงเป็นทางเลือกที่มั่นคงและปลอดภัย แม้ว่า J สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า จะถูกเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นที่สูงกว่าเช่น F สิบหก หรือ Rafale แต่ในหลายด้านแล้ว J สิบ ก็สามารถแสดงศักยภาพได้เทียบเท่าหรือใกล้เคียง โดยเฉพาะในด้านการเคลื่อนไหวการหลบหลีกและเทคโนโลยีระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ การออกแบบที่ล้ำหน้าและระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นทำให้เครื่องบินลำนี้มีอนาคตที่สดใสในกองทัพของหลายประเทศในเอเชีย J สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินจีนที่พัฒนาไปไกล แต่ยังเป็นหมากสำคัญบนกระดานยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถของจีนในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูง และพร้อมจะท้าทายทุกมาตรฐานในเวทีโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Guru Ji ของเราเพื่อรับชมวิดีโอรีวิวและเนื้อหาที่เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และเครื่องบินยุคใหม่แบบจัดเต็ม เราจะมีเนื้อหาน่าสนใจอัปเดตให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป